วเมสุตังเอกังสมยังภควาวานาลสียัง นี่ก็คือตัวนี้แหละ
ศรีลังกาใช่ไหมฮะ
ศรีลังกาอันนี้ก็เป็น ที่เวลา อ่าที่เวลา แสดงธรรมตรงนั้นได้ ได้มีวันแรกก็มีอัญญาโกณทัญญะใช่ไหม วันที่สองก็เป็นท่านวัปปะต่อมาก็ภัตติยะแล้วก็มหานามะอัสสชิ พอวันที่ห้าพระเจ้าก็มาแสดงแสดงได้ได้พระมาห้ารูป คือวันแรกเนี่ยมีอัญญาโกณทัญญะคนเดียวได้เป็นโสดาบันต่อมาก็ท่านวัปปะโสดาบันตะกี้ตะ แล้วก็ ภัตติยมหานามะอัสสชิ แล้วก็ครบห้าวันก็ พระเจ้าก็มาแสดง
ได้อรหันต์ตรงนี้
อรหันต์ตรงนี้แต่นั่นจะเป็นโสดาบัน อ่าแล้วก็อันพระอรหันต์นี่ชุดแรกอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็มันเป็นห้าดังนั้นก็มียศะ ยศะหกแล้วก็มีเพื่อนอีกห้าสิบสี่ อ๋อเอาไปพิพิธภัณฑ์ <laughs> เอาจะ
เบรกไม่บอก
เบรกก็บอกเลยเบรกแอดเลย
ไม่ไม่เราเคยมาแล้วเราก็ เบรกไม่บอกโทษที
เบรกไม่บอก
Now, the time third century B C, India comes
ที่ ที่ ดิยมานพสร้างศาลาจตุรมุขถวาย พระเจ้าวิมานก็เกิดขึ้นบนสวงสวรรค์ เป็น บริเวณ ที่ เราก็มีการ พัฒนา มีปลูกดอกไม้ มีความสวยงามที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พัฒนา สวยงาม